หนูต้องเริ่มมาก่อน ฮัลโหล
ข่อยคาเขินอยู่ พี่น้อง เอาใหม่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 
ทำไม สามสองหนึ่ง action
ฮัลโหลเธอ
หวัดดีเบียร์
เป็นจั่งใด สบายดีอยู่บ่ คิดฮอดสมัยเรียนเดะเนาะ
มันมันยิ่งวันแรกที่เราเจอกันนี่ยังจำไม่ลืมเลย กูข้ามไหมวะ
<laughs> โอ๊ย โอ๊ย ข้อยอยากหัว
<laughs>